นะบางคนบอกหน้าแทนที่จะลงแบบสวยๆต้องให้คนเข้ามาขับให้ เออ นะครับ เอายามที่สภามาเป็นนายกได้ไหมถ้าได้คนแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปนี่คือความเห็นของพี่น้องประชาชน คนที่มาเป็นนายกเนี่ยก็ต้องรับฟังไม่ต้องโกรธครับ อืมน่าจะไปตั้งนานแล้วนะ เออเลี้ยงละเลี้ยงหลานก็ไม่ไหวแล้วสภาพแบบนี้ นะหลานกลัวล้มครับโอ้โหขนาดนั้นเนี่ยนะอืม นะเอ่อความสำนึกจริยธรรมต้องนำกฎหมายนี่ประชาชนก็แสดงความคิดเห็นเนี่ย นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับใครอยากจะแสดงความเห็นอะไรก็แสดงมานะเป็น พื้นที่ รายการทนายคลายทุกข์ก็จะมาวิเคราะห์การเมืองกันเนี่ย นะช่วงนี้การเลือกตั้งมันก็ใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนี้พรรคการเมืองใหญ่ๆก็พยายามที่จะหาตัวผู้สมัครสสเข้ามาอยู่ในทีม นะก็บางคนบางพรรคก็ซื้อตัวกันหัวละสามสิบล้านห้าสิบล้านเพราะอะไร เพราะการตกปลาในอ่างเนี่ยถ้าเราไปเราไปซื้อตัวสสมาเนี่ยไอ้คนนี้ขายตัว อ่าสามสิบล้านห้าสิบล้านย้ายพรรคมา คนที่เป็นสสเก่ามาอยู่กับเราทั้งหมด จังหวัดนี้ก็ยกจังหวัด นะเพราะฉะนั้นนายทุนตัวนี้มันก็เขาเรียกอะไรกว้านซื้ออดีตสส เนี่ยใครจะเป็นสสปัจจุบันเนี่ยมันก็กว้านซื้อหมดหัวละห้าสิบล้านสามสิบล้านผมได้รับข่าวลือมาไปนั่งกินไวน์กับพรรคพวก นะเขาลงทุนไปสสคนจ่ายเงินเนี่ยนะซื้อตัวมาห้าสิบล้านเพราะโอกาสได้รับการเลือกตั้งมันค่อนข้างแน่นอน นะบางจังหวัดถึงขนาดบอกเลยจังหวัดนี้ถ้ายกจังหวัดเอารัฐมนตรีไปหนึ่งคน ก็หมายความว่านะนะอ่าหัวละห้าสิบห้าสิบล้าน นะสิบคนก็เท่าไหร่คิดดูไป นะก็ห้าร้อยล้าน เพราะฉะนั้นในเมื่อการเลือกตั้งในสมัยหน้ามันต้องลงทุนซื้อตัวอดีตสสเนี่ย เพราะฉะนั้นวันข้างหน้ามันต้องถอนทุนมันต้องเลือกกระทรวงที่มีงบประมาณเยอะๆเป็นแสนล้านได้สักสิบเปอร์เซ็นต์ก็แสนล้านก็หมื่นล้านก็เงินพวกนี้มันก็ต้องเอาเงินไปถอนทุนเพราะว่าการจะได้รับการเลือกตั้งสมัยนี้มันต้องเน้นการซื้อเสียงเยอะ นี่คือความอัปรีจันไรของการเมืองในประเทศไทยของบางคนบางพรรคซึ่งผมไม่ได้บอกว่าพรรคไหน นะไม่ต้องร้อนตัวนะถ้าคุณไม่ได้ทำนะนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง คุณสังเกตในตอนนี้ก็นะคนนี้ก็เป็นสสย้ายไปอยู่พรรคนั้นย้ายไปอยู่พรรคนี้ นะจังหวัดบางจังหวัดนี่ก็เอาอดีตสสเนี่ยหรือสสปัจจุบันรวมมาอยู่กับพรรคตัวเองทั้งหมดมันจะได้ง่ายอ่ะเวลาหาเสียงมันง่ายเลย นะเอามามัดรวมเลยครับ นะเออจะเรียกว่าอะไรแลนสไลด์หรือดินสไลด์ก็แล้วแต่ นะยกจังหวัดยกทีม ก็ไม่รู้ นะครับ นะแล้วก็แบบโปรโมทกันชัดเลยนะ ยกจังหวัดเอารัฐมนตรีหนึ่งคนอ่ามันมันสารพัดอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะ อืมขอความเห็นอาจารย์กรณีตีความรัฐธรรมนูญหน่อยครับผมว่าเลอะเทอะ อ่ะ คือรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมันไม่เห็นมีอะไรที่สลับซับซ้อนเลย บางคนบอกรัฐธรรมนูญไม่มีผลย้อนหลังสิระเจนจาคะเพื่อนรักผมเป็นไง ย้อนหลังมาตั้งยี่สิบสามสิบปีเขายังตีความไม่ได้เลยอ่ะเคยไปคดไปโกงไปโดนคดีอ่าคดีเช็คติดคุกติดตารางสิระยังพ้นจากความเป็นสส ย้อนหลังไปยี่สิบสามสิบปีแต่ทำไมประยุทธ์เป็นใคร เป็นเทวดามาจากไหนรัฐธรรมนูญถึงไม่กล้าที่จะย้อนหลัง ไปก่อนรัฐธรรมนูญปีหกสิบ และสิระเจนจาคะเพื่อนรักผมทำไมย้อนหลังไปตั้งยี่สิบสามสิบปีไปติดคุกติดตารางตั้งแต่ เอ่อยี่สิบสามสิบปี นะประยุทธ์เป็นใคร ประยุทธ์เป็นเจ้าของประเทศไงการตีความทำไมต้องไปตีความนะให้เกียรติคุณประยุทธ์ต้องตีความมาตรฐานเดียวกัน นะครับนะสิระเนี่ยตีความเข้าไปเนี่ยเคยไปโดนคดีก็โกงคดีเช็คอะไรก็ไม่รู้อะติดคุกติดตารางมาเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบสามสิบปียังไม่รอดเลย หมดอนาคตไปแล้ว อืม ประเทศไทยทำไมมีแต่ศรีธนญชัยเต็มบ้านเต็มเมือง มันก็เป็นอย่างนี้ คนเราสมัยนี้มันก็ต้องเป็นคนกระล่อนปิ้นป้อน นะตีความอะไรก็ตามก็ตีความเข้าข้างตัวเอง เนี่ยประเทศเรามันเป็นอย่างนี้ นะนะตีความแบบดูแล้วเรียก ค้านสายตาประชาชนถ้าเปรียบเหมือนดูมวยแล้วแบบไอ้พวกนี้นี่มันเหมือนพวกล้มมวยอะนะนะคือมันมันไปกันแบบหน้าด้านๆน้ำขุ่นๆนะ อืม นะครับ เออนะมีอะไรก็แสดงความคิดเห็นกันมานะ วันนี้ผมก็มา มา มาพูดถึงเรื่องคุณประยุทธ์ คือวันนี้ผมมีความสุขอยู่ครึ่งเดียวคือโดนประยุทธ์โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่อันนี้ผมมีความสุขเลยผมได้เฮเลยเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวไปฉลองกันแล้วนัดพรรคพวกกันไหม เดี๋ยวไปฉลองกันที่เชียงใหม่เนี่ยตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่นัดกันไว้เนี่ยตอนนี้เตรียมไวน์มาหกขวดนะ นะ อืมนะนะเตรียมไวน์มาเรียบร้อยเดี๋ยวฉลองกันวันคือวันนี้มีความสุขครึ่งเดียวเพราะประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะด้วยคะแนนเสียงห้าต่อสี่ นะหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่รับคำร้องนะมติเอกฉันท์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมมีความสุขครึ่งเดียวแต่ถ้าเกิดประยุทธ์ลาออกนี่ผมมีความสุขร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะผมจะฉลองหนักเลยนะ นะครับนะผมว่าวันนี้พี่น้องประชาชนก็มีความสุขครึ่งเดียว นะความสุขส่วนที่เหลือ ลุงตู่ช่วย คืนความสุขให้กับประชาชนด้วยด้วยการประกาศลาออก และก็บอกกับพี่น้องประชาชนว่ากูพอแล้ว กูพอแล้ว กูพอแล้วพูดแค่นี้แหละครับ นะพูดแค่นี้บ้านเมืองจะสงบทันที บ้านเมืองจะดีขึ้นทันทีเลยเชื่อผมนะฮะไม่ต้องไปใช้อริยสัจสี่ ไฟขึ้นราคาลุงตู่บอกอริยสัจสี่ผมบอกเลยนะ อริยสัจสี่เอาไปใช้กับพลเอกประยุทธ์นะครับเนี่ยเหตุแห่งทุกข์ของประชาชนอยู่ที่ตัวพลเอกประยุทธ์ ถ้าพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกอยู่นะครับประชาชนยังมีความทุกข์ ประชาชนไม่ได้มองว่าคุณประยุทธ์คดโกงประเทศชาติแต่ประชาชนมองว่าท่านเป็นนายกมานานพอสมควรแล้วควรที่จะพอแล้ว สะกดเป็นไหมคำว่าพอนี่ฝากฝากถึงท่านนายก เออนะครับ นะมีอะไรที่น่าสนใจในวันนี้ก็ เนี่ยไปทางไหนก็จะมีเนี่ยเรื่องแบบนี้ ประยุทธ์ไปต่อไม่ได้ เอ่อประยุทธ์คุณไม่มีสิทธิ์ได้ไปต่อนะพอแค่นี้ นะ แล้วก็ไม่ต้องเข้าประชุม คณะรัฐมนตรีแล้วไม่ต้องไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะให้รัฐมนตรีช่วยหรือว่าปลัดกระทรวงเขาดำเนินการแทน นะมันน่าจะพอแล้วครับ โอ้โหแปดปีนี่นานนะคนที่เข้ามาจากการเลือกตั้งก็ต้องไปหาสงหาเสียงพรรคเพื่อไทยสมัยทักษิณ เขากว่าจะได้รับเลือกตั้งนี่ เหนื่อยมากนะต้องไปกราบไหว้ประชาชนเจอหมาก็ต้องไหว้หมาเจอเด็กก็ต้องไหว้เด็กนะ ต้องอุ้มเด็กอาบน้ำ อะไรต่างๆเนี่ยมันโอ้โหมันไม่ใช่ง่ายนะแต่พวกยึดอำนาจเนี่ยไม่ได้ลงทุนเลยเลย ปืนรถถังก็ของภาษีทั้งนั้นนะ นะ นะครับ เออนะควรพอแล้วครับ นะพรรคของรัฐบาลควรยุบไหมเอา นะ นะสมัยหน้าก็อยากให้ฝ่ายค้านเข้ามาบริหารบ้าง คุณบริหารมาแปดปีแล้วประเทศเป็นยังไงก็เห็นเห็นอยู่ นะครับอันนี้ก็วันนี้ก็มากันสั้นๆนะเดี๋ยวผมก็จะไปฉลองก่อน นะ ฉลองที่พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับนะแล้วก็ยินดีต้อนรับ ท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่จุกรู ท่าน นายกลุงป้อม นะเออนะ ท่านลุงป้อมเนี่ยก็รักษาการนายกอ่ะก็ยินดีครับท่านนายกอืมนายกป้อม ก็อย่าลืมนะครับเวลาให้สัมภาษณ์อะไรก็อย่าไปบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้แล้วเพราะนับแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านคือรักษาการนายกนะก็คือเป็นผู้นำประเทศของเราเพราะฉะนั้นท่านต้องพูดอะไรให้มันชัดจะชัดเจน นะแสดงภาวะผู้นำ นะแต่ถ้าจะให้ดีลุงป้อมก็ต้องบอกน้องชายว่าเออประยุทธ์ เฮ้ยเอ็งพอลาออกเขาจะได้ หานายกเต็มตัวเพราะรักษาการนายกทำอะไรมันไม่เต็มที่ บ้านเมืองยังต้องการคนที่เป็นนายกแบบเต็มตัวไม่ใช่รักษาการ รักษาการมันก็ทำอะไรได้ไม่ไม่ค่อยเต็มเหนียวอะนะครับอ่า นะรัฐบาลก่อนใช้หนี้ เอ็ม เอส หมดยุคนี้กู้อย่างเดียวอ่าจริงหรือเปล่าไม่รู้นะประชาชนก็แสดงความเห็นนะ นะจุกรูจุกรูนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันไป เอาละครับได้เวลาพอสมควรแล้ว ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจทนายคลายทุกข์กันเราก็จะมาวิเคราะห์การเมืองกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเออ นะฮะตอนนี้ผมอยู่ เชียงใหม่นะครับอืมอยู่เชียงใหม่นะฮะ นะครับอืม นะครับ ใส่มงใส่ไมค์กันนะครับพี่น้องเป็นไงสบายกันดีนะครับ นะ นะฮะ นะครับเดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆนะครับหลังจาก พลเอก ประยุทธ์โดนศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ก็สรุปแล้วประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อนะครับตอนนี้ก็เราจะได้นายกคนใหม่แล้วนะชื่อพลเอก ประวิตรนะครับ นะ พลเอกประวิตรก็คือเขาเรียกอะไรรักษาการนายกรัฐมนตรีนะครับ เราก็จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นะครับเป็นไงชอบไหมฮะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ เอ่อนะ นะครับ เอ่อชอบหรือเปล่านะครับวันนี้นะฮะ รายงานข่าววันนี้ก็จะมีนายกคนใหม่ที่ มีสโลแกนที่คนเขาเรียกกันว่าอะไรไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว นะครับอืมสวัสดีกันไปแล้วครับนะ ก็